สวัสดีครับเด็กๆ เจอกันอีกแล้ว วิทยาศาสตร์ป สอง โดยครูตุ้ย เดี๋ยวเราวันนี้วันนี้วันนี้เราจะมาดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เรื่องดินใช่ไหมครับ มาวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของดิน เด็กๆคิดว่าประโยชน์ของดินตอนนี้มีอะไรบ้าง นะครับ มีอะไรบ้าง อ๋อมีหลายอย่างเลยนะประโยชน์ของดินนะครับ เรามาก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า ดินมีกี่ชนิด สอนไปแล้วคราวที่แล้วบอกไปแล้ว ดินเหนียวดินร่วนดินทรายสามอย่างนะครับแต่ละอย่างเนี่ยเราสามารถเอามา ทำประโยชน์อะไรได้บ้างดินทั้งสามอย่าง นะอย่างเช่นเอามาถ้าเป็นดินเหนียวโอ้ดินเหนียวทำอะไร ดินเหนียวมาทำอะไรเอามาปั้นนู่นปั้นนี่ก่อสร้างก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับหรือดินร่วนดินร่วน แร่ธาตุเยอะเอามาทำอะไรปลูกต้นไม้ก็ได้ใช่ไหมครับมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ๋อดินทรายดินทรายมาทำอะไร โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันดินทรายเอามาทำอะไรกันนะครับตอนนี้ยังไม่เฉลยนะครับสรุปว่าเดี๋ยวครูจะมาพูดเรื่องประโยชน์ของดินนะครับในแต่ละด้าน ด้านแรกเลยด้านเลี้ยงสัตว์เด็กๆคิดว่าดินมีประโยชน์ในการเลี้ยงสัตว์ไงเออไม่ได้กิน สัตว์ไม่ได้เอา มากิน นะครับไม่ได้เอามากินแต่เป็นยังไง ต้นไม้พืชต่างๆขึ้นขึ้นที่ดินสัตว์ก็มากินดินเอ้ยไม่ใช่มากิน สิ่งที่ปลูกเอาไว้ใช่ไหมพวกพืชต่างๆมนุษย์เราก็เหมือนกันอาศัยดินนะครับในการปลูกพืชเพื่อเอามารับประทานนะครับในด้านการเลี้ยงสัตว์ นะครับต่อมาในด้านอุตสาหกรรมเด็กๆคิดว่าดินเอามาทำอะไรในด้านการอุตสาหกรรม เอามาทำงานเครื่องปั้นดินเผางานก่อสร้างอุ้ยเอาดินมาก่อสร้างอะไรก็ก้อนอิฐไงลูกเห็นไหมเขาเอาก้อนอิฐเอาดินมาปั้นเอาดินเหนียวมาปั้นเอาไปเผาเผาเสร็จแล้วเป็นไงก็กลายเป็นก้อนอิฐเอามาก่อสร้างบ้านสร้างสะพานตามต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับต่อมาดินมีอะไรอีกเป็นอะไร เป็นที่อยู่อาศัยถูกต้องดินเป็นที่อยู่อาศัยเป็นได้ยังไงอะ สัตว์ต่างๆขุดดินใช่ไหมขุดดินให้เป็นโพรงใช่ไหมงูหนูกระต่ายขุดดินให้เป็นโพรงแล้วเข้าไปนอนถ้ำถ้ำถ้ำก็คือถ้ำก็คือรูที่อยู่ตรงภูเขาขุดเข้าไปมนุษย์ถ้ำคนก็เข้าไปอาศัยอยู่ได้กลายเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ต่อมางานเกษตรล่ะดินในด้านการเกษตรเอามาทำอะไร น่าปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักต่างๆนะครับเราก็ต้องอาศัยดินต้นไม้ก็เกิดขึ้นจากดินดินรากจะไปยึดเกาะกับดินต้นไม้ก็สามารถที่จะขึ้นได้ใช่ไหมครับนั่นคือในด้านการเกษตรอุ้ยแล้วถ้ามันเป็นแหล่ง เก็บกักน้ำนะครับดินมีประโยชน์ไหม ดินเอามาเก็บกักน้ำแล้วเป็นยังไง ใช่ป่ะ คลองไง ใต้คลองมันเป็นอะไรลูก เป็นดินธรรมชาติใช่ไหมครับใต้คลองเป็นดินใต้ทะเลก็เป็นดินใช่ไหมครับนั่นแหละต่างๆก็เป็นแหล่งเก็บกักน้ำนะห้วยหนองคลองบึงต่างๆน้ำทะเลนะครับก็อาศัยดินเห็นไหมทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นดีขึ้นได้เพราะมีดินใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้เรามาสรุปครูมาสรุปกันนะ ประโยชน์ของดินเท่าที่ครูกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยประโยชน์ของดินจริงๆแล้วคืออะไร นะครับประโยชน์ของดินดินเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติเพื่อให้สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้ อยู่ดำรงอยู่ได้ใช่ไหมครับนี่คือประโยชน์ของดินนะครับ จำไว้นะครับประโยชน์ของดินเมื่อกี้บอกมาหมดแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับครูจะให้ทีละนิดทีละนิดเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับดูตอนไหนก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ทำการบ้านทำงานนะครับเขียนวันที่ต้องบอกทุกครั้งเลยนะไอ้เรื่องเขียนวันที่เนี่ยไม่บอกก็ไม่ได้ไม่งั้นมีถามนะอ่ะต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับลอกโจทย์หาคำตอบที่ถูกต้อง นะครับครูให้ไว้แล้วแต่ว่าให้เด็กๆไปเลือกเอาคำตอบที่ถูกต้องเขียนมาให้สวยงามนะครับทำงานให้เรียบร้อยถึงแม้คุณครูจะไม่อยู่คุณครูจะไม่เห็นแต่คุณพ่อคุณแม่อยู่ นะครับตรวจทานก่อนเดี๋ยวเปิดเรียนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เจอแล้วเปิดเรียนมาเราก็มาพบกันนะครับครูก็จะตรวจงานของเด็กๆตั้งแต่ต้นมาเลยแล้วถ้าใครมีอะไรสงสัยสงสัยกลัวลืมจดไว้ หนูอยากรู้เรื่องนี้เรื่องแสงอยากได้เพิ่มเติมโอ้อยากรู้เรื่องดินเพิ่มเติมมีอะไรบ้างครับแล้วเดี๋ยวคุณครูมาสอนในชั่วโมงหลังจากที่โรงเรียนเปิดแล้วครูดีใจนะจะได้เจอเด็กๆแล้วนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ